Say hi ทุกคนนะ วันนี้วันว่างๆที่ DOMEMY ไม่สามารถออกไปไหนได้เลย เพราะว่าฝนตกนะ แต่ตอนนี้รู้สึกหิวแล้ว จะไปหาอะไรทำกินกันดีกว่านะ แม่
อืม
ทำอะไรให้กินหน่อยดิ
มึงไปทำเอาในครัว
<laughs> ทำให้หน่อยดิ
ไม่เอากูไม่ทำ แต่กูยังให้เขาทำให้กิน
ทำไม <laughs> โอเค เดี๋ยวไปหาอะไรกินก็ได้ทำเอง เดี๋ยวไปหาอะไรกินทำเองดีกว่า ไป โอเคครับ นึกเมนูออกแล้ว เราได้เมนูแล้ว ที่จะทำกันวันนี้ วันว่างๆของเรานะครับ วันว่างๆที่ไม่สามารถออกไปไหนได้เลย ฉะนั้น เอาของในตู้เย็นเนี่ยแหละฮะ นึกออกแล้วว่าเรามีไข่มีหมู ทำไข่ขยี้หมูกัน แบบว่ามันเป็นเมนูง่ายๆ เบสิกเบสิกเกินไปเราก็จะใส่ผักด้วยนะครับ มาดูดิ ในตู้แม่งมีผักอะไรมั่ง โอ้โห อะไรวะเนี่ย
ต้มกินยาอะไรนะ
ไม่มีผักอะไรเลย <laughs> นะ คงจะต้อง ไข่ขยี้หมูธรรมดาธรรมดา ไม่มีสีทรงสีสันนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำ นะครับ ไข่ขยี้หมู แสนอร่อยและเป็นสูตรพิเศษ สูตรลับฮะ เป็นสูตรลับของผมเองเนี่ย นะ มาเรามาเตรียมของกันเลยนะครับ ก็ ขึ้นชื่อว่า หมูขยี้ไข่ ไข่ขยี้หมู หมูไข่ หมูไข่ เราก็ต้องเตรียมเนี่ย หมู อันนี้เป็นหมูเนื้อแดงนะครับ หมูเนื้อแดง แล้วก็มี ไข่นะครับ2 ฟองนะครับ แล้วก็ผมอันนี้จะใส่เป็น กระเทียมนะครับ นี่ ใส่เป็นกระเทียมนะครับ แล้วก็พริกไทยดำ นี่ อันนี้ สูตรเลยเนี่ย สูตรเด็ดนะครับ บ้านใครมีทำตามได้นะครับ ไม่หวงกัน จริงๆใครเขาก็ทำกันนะ เราก็ทำการ ตำนะครับ ตำเอาเปลือกกระเทียมออกนะฮะ เนี่ย พวกเปลือกทิ้งไปนะครับ โอ้โห อันนี้ จะใส่กี่กีบก็ แล้วแต่นะครับว่า จะใส่กี่กีบก็แล้วแต่นะครับว่า คุณนั้นสะดวก ที่จะเอากี่กีบนะครับ เดี๋ยวตำกระเทียมเสร็จก่อน นี่ อุ้ยบังแสง นะครับเราก็ ตำกระเทียมนะครับแล้วเราก็จะใส่พริกไทยดำนะครับอันนี้ เปิดฝาก่อน แล้วใส่ไปสักหน่อยฮะ พอละ แค่นี้แหละเนี่ย ปิดไปแล้วเราก็มาตำ ให้เข้ากันนะนี่ นะครับ อันดับต่อไปนะครับอันดับต่อไปเราก็จะมาหั่นหมูเราจะหั่นหมูนะครับโอ้ยแสบังแสงเนาะ นี่นะครับหมูอันนี้เป็นหมูเนื้อแดงนะครับหมูเนื้อแดงป้าบให้ เนี่ย นี่เห็นไหม เราก็จะมาหั่นหมูแบบ ชิ้นไม่ต้องใหญ่มากนะครับ ชิ้นใหญ่เท่าควายเดี๋ยวเคี้ยวไม่เข้านะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ทำการตั้งกระทะนะครับ แปะเขาให้นี่ ครับ เห็นไหมไอไฟก็ แล้วเราก็ทำการตั้งกระทะนะครับ หลังจากนั้นเราก็ รอให้น้ำในกระทะอันนี้เพิ่งล้างกระทะมารอให้น้ำแห้งแล้วหลังจากนั้นใส่ น้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ครับเราก็ทำการใส่น้ำมันนะน้ำมันหมดใช้น้ำมันนี้ก็ได้นะครับ น้ำมันหมูนะครับใส่ลงไป นะ แค่นี้พอนะครับ
ไฟมึงแรงอย่างไร
ต้องไฟแรงอย่างผมนี่สุดยอดแล้ว นะครับ แล้วก็อันนี้ กระเทียมที่เราตำเอาไว้นะครับ หรี่ไฟนิดนึงนะครับโยนลงเลยอ้าว ตกก็เก็บใส่เข้าไปนะครับเพราะว่ากินคนเดียว นี่
เรื่องว่ามันไม่มาเรื่องผี
ใส่ลงไปนะครับให้หมด ตำมาเท่าไหร่ใส่ให้หมดฮะ แล้วก็
เดี๋ยวพอไข่มันลูกเดียวพอเยอะไป
จนกว่า กระเทียมจะเหลืองนะครับ รอไปแป๊บหนึ่ง นะครับพอ มากระเทียมเหลืองแล้วนะครับ เราก็ทำการ ใส่ หมู ลงไปนะครับ ใส่หมูลงไป ปิ้วนะครับ กระเทียมนี่จะช่วยให้ความหอมนะครับ มันจะหอมกระเทียมแล้วอีกอย่างกินได้นะครับกระเทียม เขาบอกว่ากระเทียมนี่ จะช่วยเรื่อง โรคหัวใจนะครับ นะครับ
มันประโยชน์กับโลกเรา ไม่ต้องบอกว่ากระเทียมมีประโยชน์กับมัน
<laughs> หลังจากนั้นเราก็ใส่ไข่นะครับ แล้วก็ทำการผัดเลย ผัดจนกว่ามันจะสุกแล้วก็ได้ที่นะครับ อย่า ถ้าเกิดจะให้แบบใครชอบแห้งใครที่ชอบแบบแห้งๆนะครับ ก็สามารถ ผัดนานขึ้นนะครับมันจะได้แห้งนะครับแต่ละอันนี้พอได้ที่ปุ๊บนะเราเลือกเลยจะใส่ อะไรนะครับส่วนผมใส่น้ำปลานิดหน่อยนะครับ ใส่ลงไปนะฮะ แล้วก็คนคนหอมมาเลย หอมมาเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ นะฮะคนไปเรื่อยๆ นี่ฮะ สามารถเอาไปทำกันได้นะครับมันเป็นเมนูที่ง่ายนะ ง่าย นะครับ แล้วเราก็จะทำการตักใส่จานนะครับตักใส่จานแล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยฮะ มา นี่นะครับ นะ ให้ดูโอ้ยแสงเยอะไป <laughs> ให้ดูเนี่ยครับ มากินนะครับ สุโค่ยครับ วันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สำหรับ DOMEMY Channel วันนี้ มาทำ ไข่ขยี้หมู ให้กิน นะครับ ให้ดูให้กิน ครั้งหน้าเราจะทำอะไร รายการวันว่างๆหรือเปล่าหรือว่า อาหารกินเล่น หรือว่าพากินนะฮะ รอติดตามกันได้นะครับผมก็ยังจะทำเรื่อยๆนะครับเป็นช่องเปิดใหม่ แต่ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาชมมาดูนะครับ <coughs> แล้วก็ได้มา ครับ วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับบ๊ายบาย